สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปคำพยากรณ์รายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ช่องเรานะคะ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนาะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ก็คลิปนี้การออกคำพยากรณ์สำหรับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะคะ ออกช้าก็เลยอ่านเลยไปให้ไปให้ถึงครึ่งเดือนหน้ากันเลยนะ ยังไงก็ขออภัยด้วยที่มาช้านะ แต่เรามานะ เราไม่ลืม เราแค่อพยพไฟไหม้ ก็กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กลับมาทำคลิปให้คุณต่อนะคะ อ่ะ มาฟังกันชิลๆสบายๆสำหรับคำพยากรณ์แบบ general reading ทั่วๆไป คือมันจะไม่เจาะจงใครนะ แล้วก็ การอ่านคำพยากรณ์อยากให้เหมือนมาฟังเพื่อนเล่าดวง มาฟังไพ่และเพื่อน เพื่อนของคุณก็คือไพ่แม่หมอแล้วก็แม่หมอนี่แหละนะ อ่ะ ฟังกันไปสบายๆนะคะ ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ อ่า ขอไพ่ชาวลัคนาราศีเมถุนหน่อย ใบแรกก็เป็น lover เลย อ่ะ มีหลายๆคนน่าจะอยู่ในช่วงระหว่างความรัก อยู่ในช่วงระหว่างการเขาเรียกว่าการตกหลุมรักก็ได้ อยู่ในบรรยากาศของความรักหรือการรู้สึกถูกรักนะคะ มีความสุขมากๆสำหรับความรักในช่วงนี้ หลายๆท่านอยู่ในระหว่างเส้นทางที่อาจจะต้องเลือกนะว่าจะรักหรือจะเลิกหรือว่าคล้ายๆกับคือ lovers เนี่ยตัว S สองตัว lover มันมี S ใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะต้องเลือกนะว่า เลือกใครนะคะ คุณอาจจะมีคนสองคนเข้ามาให้เลือก หรือแม้กระทั่งว่าเลือกว่าฉันจะไปต่อกับคนนี้ หรือฉันจะเลือกตัวเองมากกว่ากันนะคะ มันอยู่ในเส้นทางที่มีทางแยกอยู่ในความคิดอยู่ในการตัดสินใจเหมือนกันนะก็ หลายๆคนมีความสุขกับการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะ รวมถึงการได้อยู่กับเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ การได้อยู่กับกับคนที่เรารักอ่ะ มันหมายถึงบัดดี้ก็ได้นะ อืม ความรักดีค่ะ การเงินก็ดีมากเลย เห็นไหม King of Pentacles ก็มา การเงินในช่วงนี้นะคะ จะมีความมั่นคงอย่างแน่นอนนะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เงินก้อน ใครที่ถามหาอนุมัติสินเชื่อเครดิตเนี่ยได้หมดนะคะ หลายๆคนก็อาจจะขายที่ดินได้ด้วยนะ อืม Queen of Wands นะคะ การงานการเจรจาการสื่อสารการเดินทางเป็นไปด้วยความปลอดภัยแต่อย่างไรก็อย่าประมาทนะ หลายคนมีการ มีเกณฑ์ในการเดินทางอย่างเร่งด่วนหรือว่าไม่ได้วางแผนด้วยนะ แต่อยากให้คุณน่ะ ไปช้าๆหน่อยแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นหน่อยนะ อืม อย่าใช้ความเร็วมากนะคะ ถ้าคุณขับรถขับราในช่วงนี้นะ ก็นั่นแหละระมัดระวังอุบัติเหตุ โดยเฉพาะคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่ายวดยานพาหนะขนาดเล็กนะ อันถัดมามีไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ Hermit นะ แล้วก็ไพ่ Queen of Swords อืม ขอเปิดสักครู่นะ ใจเย็นๆเด้อ ห้าดาบ อัศวินถือไม้เท้า <laughs> ทำไมมีแต่ไพ่เดินทางด่วนๆ ทำอะไรไม่ค่อยจะ plan เลยนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับคิดอะไรแล้วทำเลยหรือเปล่าในช่วงเนี้ย รู้สึกว่าตัดสินใจไวคิดไวทำไว มันก็เลยเหมือนกับบางทีเนี่ยมันมันไม่ได้คิดถึงเรื่องเหตุผล หรือว่าการกลั่นกรองเรื่องความเหมาะสม บางทีคุณอาจจะประมาทและพลาดไปได้ง่ายนะ อันนี้ก็ต้องระวังระวังนิดนึงนะคะ เหมือนช่วงนี้ทำอะไรด้วยอารมณ์นะ คิดไวทำไว ไม่ค่อยได้ทบทวน แล้วก็ไม่ค่อยได้วางแผนล่วงหน้าด้วยนะ อืม เหมือนใจอยากจะเดินทางหลายๆท่านน่าจะอยากเดินทางนะ ไพ่เดินทางออกเยอะมากๆ อยากออกไปจากประเทศนี้หรือเปล่า <laughs> มันเป็นเทรนด์นะ มันเป็นเทรนด์ เอ้า อ่ะ หลายๆคนอยากเดินทางอยากเที่ยวนะคะ คุณเป็นคนธาตุลมนะ เพราะฉะนั้นคนธาตุลมเนี่ย เอกลักษณ์ของคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ และอยากทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับกฎเกณฑ์ในสังคมสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ Open Mind แล้วก็เปิดกว้าง ยินดีที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณยังไม่ทันได้รู้ อยากออกไปข้างนอกนะคะ พอรู้สึกว่าที่ที่อยู่ตรงเนี้ยหลายๆอย่างมันยังไม่ตอบโจทย์ ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงเนี้ยไม่ดีนะ อยู่ตรงนี้ดี แต่เรารู้สึกว่าข้างหน้ามันเหมือนมีอะไรที่ดีกว่า เราอยากไปค้นหา เราอยากไปผจญภัยที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อยากไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆในสิ่งที่เรายังไม่รู้นะคะ แล้วก็กระหายที่จะเดินทาง กระหายที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเอง มีไพ่เดท มีไพ่หกถ้วยมีอะไรเก่าๆที่ติดค้างอยู่ในใจคุณไหมนะ Lover นะคะ หลายๆคนก็มีโอกาสได้กลับไปคืนดีกับคนรักเก่า กับเพื่อนเก่าๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ไม่ได้เจอกันมานาน อาจจะเป็นคนที่เพื่อนเราที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศแล้วกลับมา ก็ยังมีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกันในเดือนนี้อยู่นะ ถ้าสมมุติว่าใครคุยกับเพื่อนเก่าหรือว่าแฟนเก่าอยู่ก็ยังคงได้คุยต่อไปนะ อืม มีเกณฑ์การได้ข่าวสารจากคนเก่าๆแบบด่วนๆ ปัจจุบันทันด่วนแบบที่คุณก็ไม่คิดว่าเขาอ่ะจะติดต่อคุณกลับมาหรอกอะไรแบบเนี้ย มันมีเหมือนเซอร์ไพรส์นะ อืม เป็นแบบนั้น อันนี้ก็คือรวมได้ทั้งเพื่อนฝูงแล้วก็คนที่แอบรักเพื่อนด้วยนะจ๊ะ อ่า ต่อไปต่อไป การงานกันบ้างดีกว่า คนที่ทำงานประจำหรอ ก็มองว่าคุณจัดการได้ดีนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยจัดการได้ดี เพราะว่าจากประสบการณ์และความรู้ที่คุณมีนะคะ คุณค่อนข้างจะสบายๆทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่หวังพึ่งพา เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่ทำธุรกิจแบบ partner หุ้นส่วนอันเนี้ยคุณไม่ต้องหวังพึ่งพา partner หุ้นส่วนคุณนะในช่วงนี้ แม่หมอว่าก็เขาไม่ค่อยใส่ใจหรือไม่ค่อยได้ช่วยเหลืออะไรคุณมากสักเท่าไหร่ คุณยังคงต้องเป็นตัวหลักๆในการดำเนินธุรกิจของคุณอยู่นะ กรณีที่คนมีหุ้นส่วน แม้กระทั่งว่าคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเดือนนี้จะดีกว่าหากงานไหนสำคัญแม่หมอว่าอย่าปล่อย อย่าปล่อยให้คนอื่นเขาทำโดยที่คุณไม่ได้ไปรับรู้ด้วยจะดีกว่านะ มองว่าคุณเข้าไปควบคุมทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแผนและเป๊ะ เป็นไปตามที่คุณต้องการและผลลัพธ์ออกมาดีมากๆ เจ้านายของคุณช่วงนี้เขาไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณหรอก เขาอาจจะทำตัวเขาเรียกว่ามีก็เหมือนไม่มีนะคะนะ ดีไม่ดีเนี่ยบางคนมีการผลัดเปลี่ยนเจ้านายด้วยนะ เจ้านายเก่าลาออกนะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะ ไม่รู้เขาไปไหนนะคะ แต่แม่หมอก็เห็นเขาแบบ เขาเดินทางเขาไม่ค่อยอยู่ใกล้คุณสักเท่าไหร่ สองเขาอาจจะกลับประเทศกลับต่างประเทศหรือว่าย้ายที่ทำงานย้ายถิ่นฐานกลับไปทำงานที่เก่าก็เป็นไปได้ด้วย หลายๆคนเนี่ยเหมือนได้กลับมาทำงานกับเขาเรียกว่าทีมงานเก่านะ <laughs> ทีมงานเก่าแบบนี้ มีการวนเวียนวนเวียนคนเก่าๆเข้ามาในชีวิต คือมันมีทั้งเพื่อนสมัยเด็กมีมีทั้งเพื่อนร่วมงาน แล้วมันก็มีทั้ง เขาเรียกว่าคุณจะได้ไปในสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไปแบบนี้ด้วยนะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกมีความสุขนะคะ lover นะ ประมาณนั้น มันเป็นบรรยากาศ feel good อะ feel good กับตัวเองนะ แล้วก็ feel good กับคนรอบๆข้างนะคะ คือแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างมันจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะเข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกช็อก แต่คุณก็จะช็อกเบาๆ เดี๋ยวคุณจะปรับตัวได้เองนะ อืม มองว่า ดวงก็ไม่แย่นะ ดวงการเงินก็ดีมากๆ คือเงินเข้าเยอะนะ แต่บอกเลยเงินเข้าเยอะแต่ออกไวเหมือนกัน เงินเข้าเยอะก็ออกเยอะนะ ถ้าอยากจะเก็บเงินต้องตั้งใจเก็บหน่อยนะคะ เพราะเหมือนเงินยังไม่ทันเย็นเลย แล้วคุณก็ใช้เงินไปแล้วอะนะ หากใครอยากให้เงินเหลือ เงินเข้าแน่นอนวางแผนเก็บเงินหน่อยนะจ๊ะนะ งานใหม่ คนที่ทำงานประจำ ถ้าอยากได้งานใหม่แม่หมอก็ยังไม่เห็นนะ ยกเว้นคุณจะกลับไปทำงานที่เก่านะ เออ กลับไปทำงานที่เก่าในลักษณะของ เขาเรียกว่าตำแหน่ง specialist ตำแหน่งที่ต้องใช้ประสบการณ์ หรือความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะ รวมถึงการสอน ก็ได้เหมือนกันนะ มันเป็นแบบงานที่เหมือนวิชาการอย่างเงี้ยมากกว่า งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ได้นะ งานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร หมอก็ได้อยู่เหมือนกัน แต่ดูๆแล้วอ่ะ มัน มันมีไพ่ Death มันมีไพ่ Hermit มันเหมือนกับว่า มันเป็นงานเก่าๆที่คุณเคยทำอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นงานที่ทำคนเดียวนะ มันดูไม่ใช่เป็นงานที่ทำกับทีมหลายๆคนอย่างเงี้ยมากกว่า คุณไปคุณอาจจะต้องเป็นทั้งเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานหัวหน้าและลูกน้องในตัวคนคนเดียวอะไรเงี้ย แต่คุณเป็นคนหัวไวค่ะ คุณทำได้อยู่แล้ว ถ้ามีงานลักษณะนี้มาถามว่าควรทำไหม คุณมีโอกาสที่จะกลับไปทำเพราะความชอบมากกว่ารายได้นะ อืม สุขภาพใช่ไหม ระวังความคิดแล้วก็อารมณ์ของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ control สองจุดนี้ได้ คุณจะไม่ป่วยง่ายนะ อย่างอื่นๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ การอยู่บ้านนะคะ ต้องระมัดระวังคนแปลกหน้าเข้ามาที่บ้านเนี่ย มันมีอัศวินถือดาบนะคะ ระวังเขาจะนำพาโควิดมาให้นะ ใครเข้าบ้านคุณ คุณก็ระมัดระวังดีๆ ก็แล้วกันนะ อืม อยากให้คุณไพ่บอกว่าอยากให้คุณป้องกันให้ดีๆนะคะ ตอนนี้อยู่คนเดียวไปก่อนก็จะดีค่ะ อืม คนโสด มีไพ่ Lover อยากมีคนรัก แต่ตอนนี้มันเหมือนมี มีแต่คนเก่าเข้ามาอีกแล้ว แม่หมอเห็นแต่คนเก่าๆเข้ามา ถ้าคุณบอกมันไม่มีเก่าเลยค่ะ แม่หมอเพื่อนเก่าก็ไม่มานะคะ แฟนเก่าก็ไม่มา แฟนปัจจุบันไม่มีเก่าก็เลยไม่มีอย่างเงี้ยนะ เขาก็ขึ้นว่า Hermit กับ Death ก็คือเป็นคนที่ character อาจจะอายุอานามมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีนิสัยเขาเรียกว่านิ่งเงียบขรึมนะคะ แล้วก็เหมือนกับเข้าถึงยาก เป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่พูดน้อย เป็นคนที่ดูลึกลับ เป็นคนที่เดาไม่ออกว่าตอนนี้อารมณ์ไหนละ เป็นคนเก็บตัวอะไรเงี้ย มันก็จะแบบคุณอาจจะไปสนใจแล้วก็ไปตกหลุมรักคนเหล่านี้ได้นะ แม่หมอว่าคุณน่าจะไปชอบเขานะ อืม แต่ว่าถามว่าคนเหล่านี้เขาจะเข้ามาหาคุณไหม แม่หมอคิดว่าไม่ ดูจากไพ่คุณแล้วมันเหมือนจะเป็นคุณที่เข้าหาเขามากกว่านะ เออ <laughs> แต่ถ้าคุณเข้าไปคุยด้วย เขาก็คุยกับคุณนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าพูดเยอะหรือว่าช่างจ้ออะไรแบบเนี้ย เขาก็จะเลือกตอบคำถามที่เขารู้สึกว่า เออ เขาอยากตอบ เขาอยากคุยนะคะนะ อืม ประมาณนี้ สิ่งที่ทำให้เขาสนใจคุณนะ ถ้ามันมีคนเหล่านี้เข้ามาแล้วคุณอยากให้เขาสนใจ คุณต้องคุยกับเขาเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เขาเห็นความฉลาดของคุณนะ ไม่ใช่เอาความแบบช่างเมาส์นะคะ ช่างอ้อนเข้าไป อันนี้ก็ ก็มีน้อยลงหน่อยได้นะคะ แต่ว่าอยากให้แสดงเสน่ห์ แล้วก็ลักษณะเฉพาะของเราก็คือทางด้านสติปัญญาให้ดูว่า เฮ้ย เราฉลาด เราจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เราจัดการชีวิตของเราได้ดี อะไรแบบนั้นจะทำให้เขาสนใจและเปิดใจให้กับคุณได้ง่ายขึ้นนะคะนะ อืม อาจจะเป็นพวกเนิร์ดเนิร์ดก็ได้ ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ อ่ะ คนมีคู่ คนมีคู่ช่วงนี้นะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีแฮะ อืม หรือว่า หรือว่าคุณอาจจะคบแฟนที่นิสัยแปลกประหลาดหรือมีความลึกลับก็ได้นะ ระวังเกณฑ์การมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งจนทำให้ถึง เขาเรียกว่าแยกจากกัน แยกจากกันในที่นี้คือเหมือนทะเลาะกันแล้วก็เหมือนแบบแยกกันอยู่อย่างเงี้ยนะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะเลิกกันได้เหมือนกันนะ ถ้าทะเลาะกันด้วยความรุนแรงคือต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ การมีคนอื่นจะทำให้แฟนคุณ ได้ได้กลิ่นนะฮะ <laughs> ได้กลิ่นแล้วก็จับได้นะ ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเหล่านี้นะ คือถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีแฟนเก่ากลับมา มันมี มันอาจจะทำให้เป็นประเด็นทะเลาะกันได้เหมือนกัน อืม ประมาณนั้น ถามว่าเขาจะรู้ไหม ก็ ก็รู้นะ <laughs> ก็รู้นะ ดูรู้นะคะ ประมาณนี้ อ่า ใครจะสลับขบวนก็ดูดีๆนะคะนะ อ่ะ ต่อไป เพราะว่าถ้าเขาจับโป๊ะขึ้นมาได้ก็ มี Death มา Hermit มานะคะ มันมีเกณฑ์แยกจากกันหรือพักความสัมพันธ์เบรกความสัมพันธ์แบบชั่วคราวเลยแหละ อืม มันมีไพ่ของ ของการใช้อารมณ์นะคะ เป็นไพ่โทสะขึ้นมาหลายใบเหมือนกัน ก็เลยมองว่าอาอยากจะเตือนให้ระวังนะ ถ้าคุณรักเขาคุณอยากรักษาเขาไว้ในชีวิตก็ ก็ดูแลเขาดีๆนะคะนะ พูดจากันด้วยเหตุผลเนาะ อ่ะ ต่อไปมีอะไรอีก การเงินบอกแล้ว โชคลาภมีไหม ไม่มีนะจ๊ะ โชคลาภไม่มีเงียบกริบ การลงทุนก็เงียบมากนะ ไม่แนะนำให้ลงทุน แล้วก็ถ้าใครจะลงทุนก็มองเป็น low risk ที่สุดที่คุณรับได้ก็แล้วกันนะคะนะ แต่ลาภลอยไม่เห็นนะจ๊ะนะ แต่ก็ไม่แน่นะ มีอยู่กรณีหนึ่งถ้าคุณฝันเอง ฝันถึงบรรพบุรุษหรือคนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็ลองดูนะ เขามาให้โชคคุณ เขา เขาเป็นห่วงคุณน่ะ เขาก็เลยมาเข้าฝันอย่างนั้นก็ได้ อ่ะ คำแนะนำพิเศษนะคะ จากไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ไหนดูซิ Stop Stop อะไรล่ะ ไหนดูดิ ใบที่สอง Space นะคะ ว้าว Surrender นะคะ มันเป็นวงกลมวงกลมหลายๆอันซ้อนๆกัน ซ้อนๆกันแบบนี้นะ อ่ะ เอาล่ะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ แต่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อยากให้หยุดพักไปก่อน ถ้าคุณอยู่กับมันแล้วคุณเหนื่อยมาก คุณต้องลองเว้นสเปซระหว่างกันนะคะ เห็นไหมวงกลมมัน วงกลมเนี่ย มันก็ยังแบบขยับออกไปอะนะ บางทีการจัดวางระยะห่างอย่างเหมาะสม มันก็จะเป็นตัวช่วย เป็นวิธีการที่จะทำให้หลายๆอย่างในชีวิตคุณลงตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ การงานถ้ามันหนักเกินไป มันตึงเกินไป คุณจะต้องมีสเปซเอาไว้ให้ตัวเองได้พักผ่อน การเงินก็เหมือนกันนะคะ การเงินก็เหมือนกัน หมายความว่าอะไร ถ้ามันคือ คือใช้มากๆเนี่ย มัน balance ไม่ได้ สมมติ เงินมันเข้าเยอะ เงินมันก้อนมันเข้าแต่มันออกเร็วอย่างเงี้ย บางทีเขาอยากให้คุณยับยั้งชั่งใจอะไรที่มันมากไปเนี่ย มันก็ไม่ดี ก็ให้หยุดนะคะ อะไรที่มันน้อยไปเนี่ย คือมันก็จะว่างเกินไปอ่ะ คุณก็ต้อง balance หลายๆอย่าง ให้มันอยู่ในชีวิตได้ดีนะ อืม มองว่ามันคือการ balance นะคะ stop กับ space หลายๆครั้งนะคะ ไม่ ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะ space อะ การเว้นระยะห่างให้กับตัวเรากับคนอื่น หรือการให้พื้นที่ส่วนตัวกับคนอื่น บางทีมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันเนาะ มันก็จะเหมือนกับว่าลดแรงตึงเครียด ในหลายๆปัญหาได้นะคะ ง่ายๆเท่านั้นเองเนาะ เขาบอกว่าบางทีอะปัญหาเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะยังไม่ต้องแก้ทันทีก็ได้ บางทีอาจจะต้องรอให้จังหวะมันมาก่อน แล้วค่อยเริ่มลงมือแก้ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะ อืม มันมีไพ่นี้ด้วยไง นะ มันมีไพ่นี้ด้วย มันแปลว่าบางครั้งสถานการณ์มันก็บีบคั้น คุณอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นในเวลาณเวลานั้นได้อะแบบเนี้ย เขาก็เลยบอกว่า อ่ะ รอให้สถานการณ์มันคลี่คลายก่อนแล้วกันนะ อ่า เหมือนเป็นการหยุดเพื่อพิจารณาเนาะ แล้วก็ค่อยปรับ อ่ะ ก็เป็นคำพยากรณ์นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ผิดพลาดประการใดก็นะคะ ให้อภัยกันเถิดนะจ๊ะที่รัก ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็การกดกระดิ่ง และการติดตามนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ มาฟังแม่หมอเล่าดวงต่อไปในคลิปหน้าๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ